สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันในเรื่องการเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะคะ หน่วยอุณหภูมินะคะจะมีหลักๆที่เราเห็นโดยทั่วไปนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 แบบก็คือแบบเป็นองศาเซลเซียส ฟาเรนไฮต์ เคลวิน แล้วก็โรเมอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนนะคะ ก็คือเซลเซียสนะคะ เซลเซียสนะคะเป็นหน่วยวัดอุณหภูมินะคะ ที่กำหนดจุดเยือกแข็งไว้ที่ 0 องศานะคะ แล้วก็จุดเดือดไว้ที่ 100 องศานะคะ เซลเซียสนะคะจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว C ใหญ่ แล้วก็วงกลมด้านบนนะคะ ต่อไปเป็นฟาเรนไฮต์ ฟาเรนไฮต์นะคะเป็นหน่วยวัดอุณหภูมินะคะที่กำหนดจุดเยือกแข็งไว้ที่ 32 องศา จุดเดือดไว้ที่ 212 องศานะคะ จะใช้สัญลักษณ์เป็น F ใหญ่แล้วก็วงกลมด้านบนนะคะ ต่อไปเป็นเคลวินนะคะ เคลวินนะคะจะกำหนดจุดเยือกแข็งไว้ที่ 273 องศา จุดเดือดไว้ 373 องศานะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว K ใหญ่ค่ะ ต่อไปนะคะสุดท้ายก็คือโรเมอร์นะคะ โรเมอร์นะคะกำหนดจุดเยือกแข็งไว้ที่ 0 องศา แล้วก็จุดเดือดไว้ที่ 80 องศานะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว R ใหญ่แล้วก็วงกลมด้านบนนะคะนักเรียนมาดูรูปนะคะ อย่างที่ครูบอกไปนะคะ หน่วยวัดอุณหภูมิที่เราจะเห็นไปก็จะมี 4 แบบหลักๆ ก็คือเป็นองศาเซลเซียส เคลวิน องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็องศาโรเมอร์นะคะ การเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิแต่ละหน่วยนะคะ มีความสัมพันธ์กัน สามารถเปลี่ยนจากหน่วยหนึ่งเป็นอีกหน่วยหนึ่งได้นะคะ โดยสูตรที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนเราจะใช้ตัวนี้นะคะ กรอบสีส้มตรงนี้ที่ครูทำกรอบไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือ C ส่วน 5 นี่นะคะ ก็คือเป็นองศาเซลเซียสนะคะ ส่วน F ลบ 32 หารด้วย 9 นี่นะคะ ก็คือเป็นฟาเรนไฮต์ องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็ K ลบ 273 หารด้วย 5 นะคะ ก็คือเป็นเคลวินนะคะ แล้วก็ R ส่วน 4 ตรงนี้นะคะ ก็คือ องศาโรเมอร์นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องจำก็คือตรงนี้ อันนี้เป็นองศาเซลเซียส อันนี้เป็นองศาฟาเรนไฮต์ อันนี้เป็นเคลวิน แล้วก็นี้เป็นองศาโรเมอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อันนี้คุณครูก็จดสูตรไว้ด้านบนแล้วเนาะ อันนี้เป็น C ส่วน 5 เป็นสูตรองศาเซลเซียส F ลบ32 หารด้วย 9 เป็นองศาฟาเรนไฮต์ K ลบ273 หาร 5 เป็นสูตรของเคลวิน แล้วก็ R ลบ4 นี่คือองศาโรเมอร์นะคะ มาดูข้อแรกกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่าเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิจาก 104 องศาฟาเรนไฮต์เป็นองศาเซลเซียส ต้องเปลี่ยนอุณหภูมิที่มีหน่วยเป็นองศาฟาเรนไฮต์ให้เป็นองศาเซลเซียสนะคะ วิธีการทำนักเรียนก็เอาสูตรขององศาเซลเซียสมาตั้งก่อนเลยก็เป็น C หาร 5 หลังจากนั้นนักเรียนก็มาเขียนเท่ากับ F F ก็คือฟาเรนไฮต์ C ก็คือองศาเซลเซียส ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องเอาองศาเซลเซียสแล้วก็ฟาเรนไฮต์มาคิดนะคะ นี่ก็เป็น F ลบ32 หาร 9 หลังจากนั้นนะคะเราก็มาแทนค่าเลยค่ะ C ส่วน 5 เท่ากับ F F ก็คืออะไรคะ หน่วยขององศาฟาเรนไฮต์ซึ่งมีค่าเท่าไหร่ เขาให้ค่ามาแล้วก็คือ 104 104 ลบ 32 หารด้วย 9 ดังนั้น C ส่วน 5 เท่ากับ นักเรียนก็เอา 104 ลบ 32 มันก็จะเท่ากับ 72 หาร 9 9 1 9 9 8 72 ดังนั้น C ส่วน 5 เท่ากับ 8 จากข้อนี้นะคะ เขาต้องการทราบองศาเซลเซียสก็คือ e ค่า C เนี่ย นักเรียนก็จะต้องย้าย 5 จากที่มันหารอยู่ 5 จากที่มันหารอยู่ย้ายไปอีกฝั่งนึงจากหารก็กลายมาเป็นคูณนะคะ ก็จะเท่ากับ C เท่ากับ 8 คูณ 5 C เท่ากับ 8 คูณ 5 เป็น 40 ลูกก็เขียน 40 เลยค่ะ ดังนั้นจุด 3 จุด ดังนั้น 104 องศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ 40 องศาเซลเซียส นี่เป็นคำตอบแล้วค่ะนักเรียน โอเค ต่อไปข้อที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 นะคะ เขาบอกว่า เปลี่ยนหน่วยอุณหภูมิจาก 80 องศาโรเมอร์เป็นองศาเซลเซียส แสดงว่าโจทย์ข้อที่ 2 เนี้ยเขาให้อะไรมาแล้วลูก เขาให้องศาโรเมอร์มาแล้ว แต่เขาต้องการทราบองศาเซลเซียส ดังนั้นนักเรียนก็จะต้องใช้สูตรนี้ สูตรขององศาเซลเซียสก็คืออะไรคะ ก็คือ C ส่วน 5 เท่ากับ R C มาจากไหน C ก็มาจากองศาเซลเซียสก็มาจากตรงนี้ โอเคนะคะ แล้วก็ R ก็คืออะไรคะ R มาจากโจทย์ตรงนี้ R ก็คือใช้สูตรตรงนี้ก็คือ R ส่วน 4 ดังนั้น C ส่วน 5 เท่ากับ R เราทราบไหมคะ R ก็คือองศาโรเมอร์ถูกไหม นี่โจทย์ก็ให้มาแล้ว 80 หนูก็เขียน 80 ได้เลย 80 หารด้วย 4 ถูกไหม ลองมาตัดกันซิ 4 1 4 40 เป็น 40 4 20 โอเค ต่อไป มันก็จะได้ C ส่วน 5 เท่ากับ 20 เราต้องการทราบค่า C ใช่ไหม ค่า C ก็คือองศาเซลเซียส ดังนั้นนักเรียนจะต้องย้าย 5 นี้ จากที่มันหารอยู่ ย้ายไปอีกฝั่งนึงจากหารก็กลายมาเป็นคูณนะคะ C เท่ากับ 20 คูณ 5 ดังนั้น C ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะลูก 20 คูณ 5 ก็จะเท่ากับ 100 ดังนั้น 80 องศาโรเมอร์เท่ากับ 100 องศาเซลเซียส นี่คือคำตอบนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ คำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนแสดงวิธีทำอย่างละเอียดนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสูตรในการเปลี่ยนหน่วยนะคะที่ครูเขียนไว้ C ส่วน 5 นี่ก็คือองศาเซลเซียส F ลบ32 หารด้วย 9 นี่ก็คือองศาฟาเรนไฮต์ K ลบ273 หารด้วย 5 นี่ก็คือเคลวิน แล้วก็ R ส่วน 4 นี่ก็คือองศาโรเมอร์นะคะ พอเวลาที่นักเรียนจะหานักเรียนก็จะต้องเอาสูตรพวกนี้นะคะ ไปแทนเนาะข้อที่ 1 เขาบอกว่า 25 องศาเซลเซียสเป็นกี่เคลวิน 25 องศาเซลเซียสเป็นกี่เคลวิน แสดงว่าโจทย์เขาให้อะไรมาแล้วคะ 25 องศาเซลเซียสให้ค่า C มาแล้วก็คือตรงนี้ เขาให้อันนี้มาแล้ว C ส่วน 5 ใช่ไหม แล้วก็เขาต้องการทราบอะไร เขาต้องการทราบ K เคลวิน เขาต้องการทราบเคลวิน ดังนั้นสูตรเคลวินก็คืออะไรคะ K ลบ273 ส่วนด้วย 5 นักเรียนก็เอาเคลวินขึ้นก่อนเลย K ลบ273 หารด้วย 5 เท่ากับอะไรคะ โจทย์เขาให้อะไรมา เขาให้องศาเซลเซียสมาใช่ไหม ก็คืออะไร C ส่วน 5 หนูก็เขียนไป C ส่วน 5 หลังจากนั้นก็มาแทนค่าเลยค่ะ K ลบ273 ทั้งหมดหารด้วย 5 C คืออะไรคะ C ก็คือองศาเซลเซียส เขาให้มาแล้วก็คือเท่าไหร่ 25 หนูก็ใส่ 25 หารด้วย 5 ถูกไหม 5 1 5 5 5 25 ดังนั้นมันก็จะเท่ากับ K ลบ273 ส่วนด้วย 5 เท่ากับ 5 หลังจากนั้นนะคะ เราต้องการทราบค่าอะไร โจทย์เขาต้องการทราบว่า 25 องศาเซลเซียสเป็นกี่เคลวิน แสดงว่าเขาต้องการทราบค่า K ใช่ไหม เราเอา K อยู่หน้าเนี่ย ดังนั้นนักเรียนจะต้องย้าย 5 จากมันหารกันอยู่ มันย้ายมาอีกฝั่งนึงจากหารก็กลายมาเป็นคูณ แล้วก็ย้ายอะไรคะ ย้าย 273 มันลบอยู่ฝั่งนี้ จากลบย้ายไปอีกฝั่งนึงก็กลายมาเป็นบวก มันก็จะได้ดังนี้ค่ะ มันก็จะได้เท่ากับ เดี๋ยวขอลบก่อนแป๊บหนึ่ง มันก็จะได้เท่ากับ K เท่ากับ 5 คูณ 5 บวกด้วย 2 7 3 แบบนี้นะคะ เราย้าย 5 ฝั่งนี้จากหารอยู่ย้ายมาฝั่งนึงก็กลายมาเป็นคูณ เห็นไหม ย้าย 273 จากที่มันลบอยู่ย้ายมาอีกฝั่งนึง จากลบย้ายไปอีกฝั่งนึงก็จะกลายมาเป็นบวก มันก็จะได้แบบนี้ 5 คูณ 5 เป็น 25 ถูกไหม โอเค เท่ากับ 25 บวก 273 ดังนั้น K ก็จะเท่ากับ 298 นะคะ ตอบ ดังนั้น 25 องศาเซลเซียสเท่ากับ 298 เคลวิน นี่คือคำตอบนะคะนักเรียน อีกข้อหนึ่งข้อ2เรามาดู จากข้อที่ 2 นี้นะคะ เขาบอกว่า 20 องศาเซลเซียส คือเขาให้ค่าอะไรมาแล้ว C ใช่ไหม แล้วก็เป็นกี่องศาฟาเรนไฮต์ ฟาเรนไฮต์ก็คือ F ถูกไหม จากโจทย์อันนี้เขาต้องการทราบอะไร เป็นกี่องศาฟาเรนไฮต์ แสดงว่าเขาอยากรู้ค่า F ถูกไหม นักเรียนก็เอาสูตรของ F ขึ้นก่อนเลยก็คือฟาเรนไฮต์ ก็คือ F ลบ 32 หารด้วย 9 F ลบ 32 F ลบ 32 หารด้วย 9 เท่ากับ โจทย์นี้เขาให้องศาฟาเรนไฮต์มา แล้วก็องศาเซลเซียส ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องเป็นองศาเซลเซียสถูกไหม ก็คือเท่ากับอะไรคะ C ส่วน 5 หลังจากนั้นเราก็มาแทนค่าเลยค่ะ โจทย์เนี้ยเขาให้ค่า C มาแล้วก็คือองศาเซลเซียส หนูก็เอา 20 มาแทน C เลย C ตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ 20 หนูก็เขียนเลย 20 หาร 5 5 1 5 5 4 20 ถูกไหม ดังนั้น f ลบ 32 หาร 9 ก็จะเท่ากับ 4 ถูกไหมคะ เราโจทย์เขาต้องการทราบค่า f ถูกไหมลูก ดังนั้นหนูก็จะต้องย้าย 32 ก็ย้าย 9 ไปถูกไหม 9 เนี่ยจากที่มันหารอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายมาเป็นคูณใช่ไหม 32 มันอยู่ฝั่งนี้มันลบอยู่ มันย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็กลายเป็นบวก ดังนั้นมันก็จะได้แบบนี้นะคะลูก F เท่ากับ 4 คูณ 9 บวกด้วย 32 เห็นไหม อย่างที่ครูบอกไป 9 มันอยู่ฝั่งนี้มันเป็นหาร มันย้ายไปอีกฝั่งนึงมันก็จะกลายมาเป็นคูณ 32 มันอยู่ฝั่งนี้มันลบอยู่ มันย้ายมาอีกฝั่งนึงมันก็จะกลายมาเป็นบวก ดังนั้น F จะเท่ากับเท่าไหร่ F ก็จะมีค่าเท่ากับ 68 นะคะ ดังนั้น 20 องศา เท่ากับ 68 องศาฟาเรนไฮต์ 20 องศาเซลเซียส เท่ากับ 68 องศาฟาเรนไฮต์ โอเคเนาะ อีก 2 ข้อ มาดูข้อ 6 กัน โจทย์ก็ถามว่า 41 องศาฟาเรนไฮต์ เขาให้ 41 องศาฟาเรนไฮต์มาแล้ว เป็นกี่องศาโรเมอร์ แสดงว่าเขาต้องการทราบอะไรคะ เขาต้องการทราบองศาโรเมอร์ ก็คืออะไรลูก ก็คือ R ใช่ไหม ค่า R องศาโรเมอร์ก็คือตัวนี้ หนูก็เอาค่า R ขึ้นก่อนเลย สูตรขององศาโรเมอร์ก็คือ 4 โอ้ยขอโทษค่ะ R ส่วน 4 เท่ากับ โจทย์ก็ให้อะไรมา องศาฟาเรนไฮต์ถูกไหม องศาฟาเรนไฮต์ หนูก็มาต้องมาดูองศาฟาเรนไฮต์ก็คือ F ลบ 32 ส่วน 9 ก็ 4 R ส่วน 4 เท่ากับ F ลบ 32 ส่วน 9 เราทราบค่า F แล้วใช่ไหมลูก ก็คือเท่าไหร่ 41 องศาฟาเรนไฮต์ถูกไหม หนูก็แทนค่าเลย 41 ลบ 32 ส่วนด้วย 9 ถูกไหม R ส่วน 4 เท่ากับ 41 ลบ 32 ก็เหลือเท่าไหร่คะ 9 ส่วน 9 9 1 9 9 1 9 ดังนั้น R ส่วน 4 ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่ากับ 1 เราต้องการทราบค่า R เราต้องการทราบค่า R เราก็จะต้องย้าย 4 จากที่มันหารอยู่ฝั่งนี้ เราต้องย้ายไปอีกฝั่งนึงจากหารก็กลายมาเป็นคูณนะคะ R ก็จะเท่ากับ 1 คูณ 4 ถูกไหม 1 คูณ 4 ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 1 คูณ 4 ก็จะเท่ากับ 4 ดังนั้น 41 องศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ 4 องศาโรเมอร์นะ ดังนั้น 41 องศาฟาเรนไฮต์เท่ากับ 4 องศาโรเมอร์ โอเคไหมคะ ต่อไปข้อที่ 7 เขาให้อะไรมา องศาเซลเซียสเป็นกี่โรเมอร์และเคลวิน แสดงว่าเขาต้องการทราบหน่วยของอุณหภูมิกี่หน่วย 2 หน่วยก็คือทั้งองศาโรเมอร์แล้วก็เคลวินเลย เขาต้องการทราบทั้งโรเมอร์และเคลวิน ครูขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะ เป็นสีแดงก็ได้ ต้องการทราบค่า R ตรงนี้ ต้องการทราบค่า R ต้องการทราบค่า K ดังนั้นเราก็จะต้องหา 2 หน่วยเลย โจทย์เขาให้อะไรมา เขาให้ 100 องศาเซลเซียสมา แสดงว่าเขาให้ค่า C มาแล้วใช่ไหม อันแรกเรามาหาองศาโรเมอร์ก่อน หนูก็จะเท่ากับ R ส่วน 4 เท่ากับ R ส่วน 4 มาจากไหน R ส่วน 4 ก็มาจากสูตรของโรเมอร์ตรงนี้ R ส่วน 4 เท่ากับ โจทย์เขาให้องศาเซลเซียสมาใช่ไหมเนี่ย 100 องศาเซลเซียส หนูก็ใส่ C ส่วน 5 หลังจากนั้นก็มาแทนค่าค่ะ C ก็คือองศาเซลเซียสก็คือ 100 หนูก็ใส่ไป 100 หาร 5 ถูกไหม 5 1 5 5 20 100 ดังนั้น R ส่วน 4 เท่ากับ 20 หนูก็จะต้องย้ายอะไรคะ ย้าย 4 จากมันหารอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายมาเป็นคูณถูกไหม ดังนั้น R ก็จะเท่ากับ 20 คูณ 4 เดี๋ยวครูขอแบ่งตรงนี้หน่อยนะ ดังนั้น R ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 20 คูณ 4 ก็เป็น 80 เขียนจุด ดังนั้น 100 องศาเซลเซียสเท่ากับ 80 องศาโรเมอร์ ต่อไปเราก็มาหาค่า K กัน เรามาหาค่า K กันต่อก็คือ K ก็คือเคลวินถูกไหม เพราะโจทย์นี้เขาบอกว่าเขาต้องการทราบกี่องศาโรเมอร์ แล้วก็เคลวินแสดงว่าต้องทราบ 2 อัน อันนี้เราหาองศาโรเมอร์ไปแล้วต่อไปเรามาหาเคลวินนะคะ นักเรียนเอาสูตรของเคลวินขึ้นก่อนก็คือ K ลบ273 หารด้วย 5 K ลบ273 หารด้วย 5 เท่ากับโจทย์เขาให้อะไรมาลูก เขาให้ 100 องศาเซลเซียสมา หนูก็เป็น C ส่วน 5 แล้วก็เขียนไป C คือเท่าไหร่ลูก C ก็คือ 100 องศาเซลเซียส หนูก็ใส่ไป 100 องศาเซลเซียสส่วนด้วย 5 5 1 5 5 20 100 ดังนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ 20 ใช่ไหม เราต้องการทราบค่าอะไร เราต้องการทราบค่า K ดังนั้นหนูต้องย้าย 5 จากที่มันหารอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายมาเป็นคูณ แล้วก็ย้าย 273 จากที่มันลบอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายมาเป็นบวก มันก็จะได้ลักษณะนี้ K เท่ากับ 20 ใส่วงเล็บให้น้องหน่อย 20 คูณ 5 บวกด้วย 273 ดังนั้นค่า K ก็จะเท่ากับ 20 คูณ 5 ก็เป็น 100 ถูกไหมลูก 20 คูณ 5 ก็เป็น 100 แล้วก็เอา 100 มาบวกกับ 273 ก็กลายเป็น 373 คุณครูขอเหลื่อมหน่อยนะ ดังนั้น 100 องศาเซลเซียสเท่ากับ 373 เคลวิน นี่แค่นี้เอง ยากไหมคะ นักเรียนลองฝึกทำโจทย์ที่ครูให้เป็นการบ้านนะคะ แล้วก็ลองดูอีกรอบนึง ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ แต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจจริงๆนะคะ นักเรียนสามารถทักแชทหาคุณครูได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ